ถอยออกมา ตายคนตรงนี้วิ่งออกมาวิ่งวิ่งตายมาตายมาวิ่งกล้องตายมาตายเล่นเออ เฮ้ยมาดิ ข้างหลังเล่น
ครับสวัสดีครับผมพยับคำพันธ์ครับตำแหน่งผู้อำนวยการสร้างนะครับในภาพยนตร์เรื่องสี่ร้อยนักรบขุนรองปลัดชูแล้วก็ได้รับเกียรติเล่นเป็นปู่คงซึ่งเป็นอาจารย์ของขุนรองปลัดชูแล้วก็เหล่าสี่ร้อยนักรบครับ หยุดกันก่อนให้ลูกหลานอื้อ อยากรำลึกถึงในประวัติศาสตร์ของท่านเชิดชูท่าน นะท่านเป็นนักรบที่ถูกลืม เรื่องราวของท่านเนี่ยมีเพียงไม่กี่บรรทัดนะจนประวัติศาสตร์อาจจะลืมเลือนแล้วก็ได้จึงได้เชิดชู วีรบุรุษ ขึ้นมาตรงนี้นะครับเรื่องราวทำ research เนี่ยเกือบเกือบปีนะฮะ ก็ต้องไปที่ต้นกำเนิดของบ้านขุนรองปลัดชูที่วัดราชมัน แล้วก็ที่บ้านสี่ร้อย แล้วก็เดินทางไปยังประจวบคีรีขันธ์ที่หาดว่าขาวที่ขุนรองปลัดชูนะฮะที่ไปนำทัพยกทัพไปแล้วก็ไปเสียชีวิตที่นั่นนะครับจริงๆแล้วนะครับเรื่องราวของท่านถึงจะมีน้อยก็ตามแต่ก็ยังบันทึกไว้ในพงศาวดาร นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวขุนรองปลัดชูนี่คาบเกี่ยวกับบางระจัน นะครับเพราะว่าเรื่องราวท่านประวัติศาสตร์ของท่านเนี่ยเกิดกองบางระจันประมาณแปดปี แล้วเหล่าสี่ร้อยนักรบทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เดินทัพไปเนี่ยที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ย ก็ตั้งทัพรอรับอยู่ที่วิเศษชัยชาญจนวิเศษชัยชาญแตกชาวบ้านอพยพไปที่บ้านบางระจัน อย่างเช่นพ่อดอกพ่อแก้วพ่ออินพ่อเมืองพ่อโชติพ่อแท่น ก็อพยพอยู่ที่นั่นครับนะฮะ การคัดสรรตัวละครขึ้นมานะครับเพราะว่า character แต่ละคนเนี่ย ต้องมีบุคลิกลักษณะโดดเด่นเป็นของตัวเองทั้งตัวนักแสดง main หลักแล้วก็ส่วนตัวนักแสดงประกอบเข้ามาเนี่ยประมาณเกือบพันชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวขุนรองเนี่ย คัดตัวขุนรองขึ้นมาเล่นและให้เชื่อว่าเป็นขุนรอง เราได้ตัวของขุนรองเนี่ยคุณเอ็กซ์พอลเลิศเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นครูดาบแล้วก็เป็นคนที่เล่นโขนหน้าพระที่นั่งของนาฏศิลป์ของกรมศิลป์เนี่ย บุคลิกลักษณะเด็กคนนี้นะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นเด็กที่ บุคลิกไทยแท้ แล้วก็ความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยครับโดยไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากเลยครับ แม้กระทั่งฟันดาบ นะท่าดาบต่างๆกำหนดท่าสิบดาบขึ้นมาเนี่ยเขาเก่งมากแม้แต่ฉากที่สู้กับช้าง ก็ไม่ไม่เคยใช้ตัวประกอบไม่เคยใช้ stand-in ขอเล่นเองแล้วก็เล่นได้ดีด้วยครับนะเล่นแล้วต้องเชื่อว่าเป็นขุนรองครับเมียขุนรองปลัดชูพี่กุลเนี่ย ขุนรองปลัดชูมีลูกถึงสามคน ถ้าจะเอา นางเอกที่เป็นวัยรุ่นมาเล่นก็ยังไม่เหมาะสมก็วัย จึงได้คัดสรรนางเอกขึ้นมาเนี่ยครับให้มีสมลักษณะ นะฮะเล่นแล้วคือต้องเป็นเมียของของของคุณรองอ่ะต้องดู character แต่ละคน เพื่อความเหมาะสมในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ผมเงียบครับ
สวัสดีครับ ผมเจนิพัฒน์สาสิงห์นะครับผู้กำกับภาพยนตร์ สี่ร้อย นักรบขุนรองปลัดชูครับสำหรับนักแสดงที่มาแสดงหนังเรื่อง สี่ร้อย นักรบขุนรองปลัดชูนะครับก็ได้รับความร่วมมือจาก บรรดาพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงนะครับก็จะมีหลากหลายสาขามากนะครับมีทั้งนักแสดงภาพยนตร์นักแสดงละครศิลปินดารานักร้องแล้วก็นักแสดงตลกนะครับก็ได้ รับเชิญจากป๋าพยัพคำพันธ์เป็นผู้คัดเลือกนักแสดงมาแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก็เพราะไอ้พวกผู้กล้าเนี่ย ไปออกไปต้านทัพคนเนี่ย
ชู ข้าใจ กำจัดงาโคชสี
สำหรับน้องเอ็กซ์พอลเลอร์พิพัฒน์รุ่งเรืองนะครับน้องเอ็กซ์นี่ก็เป็นข้าราชการกรมศิลปากรนะครับที่ได้คัดเลือกมาเป็นขุนรองปลัดชูนะครับโดยป๋าพยัคฆ์คำพันธ์แล้วก็ผมแล้วก็ คุณโอถาปกรณ์นะครับ น้องเอ็กซ์เนี่ยมีความสามารถในเรื่องเป็นครูดาบครูมวยนะครับแล้วปัจจุบันเขาก็เป็นข้าราชการที่แสดงโขนหน้าพระที่นั่งนะครับมีความรู้ความสามารถ จึงถูกคัดเลือกมาเป็นขุนรองปลัดชูครับ สำหรับการถ่ายทำฉากแอคชั่นในเรื่อง สี่ร้อย นักรบขุนรองปลัดชูนะครับฉากที่ที่ผมคิดว่าเหนื่อยแล้วก็ นักแสดงทุกคนอดทนมากครับก็คือฉากรบที่ทะเลนะครับเพราะว่าแดดร้อนมากแล้วก็ นักรบทุกคน มีการฟันดาบมีการขี่ม้า มีการสู้รบกันตรงฉากทะเลเป็นฉากใหญ่ครับซึ่งนักแสดงทุกคนให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ มี ประสบการณ์ทุกคนที่เรียนดาบกันมาหลายเดือนนะครับก็ฟันดาบกันแล้วก็ทำให้งานออกมาเป็นที่น่าพอใจครับครับสำหรับฉากที่น่าสนใจอีกฉากหนึ่งนะครับนั่นก็คือฉากที่พเนียดของช้างครับซึ่งในฉากนี้ปลัดชูได้สู้กับทหารนะครับ แล้วก็เป็นฉากที่เสี่ยงอันตรายเพราะว่าได้สู้กับช้างครับ
มึงทิ้งพ่อ ทิ้งแม่ ทิ้งพี่ทิ้งน้องที่เกิดร่วมแผ่นดินกับมึง ไปสวามิภักดิ์ต่อยพวกข้าศึกมึงไม่สำนึกเลยหรือว่า ปู่ย่าตายาย โคตรเง่าเหล่ากอของมึงเกิดในแผ่นดินไหน พ่อปู พี่น้องเรามาทั้งที จักมิมีอันใดต้อนรับ มันดูกระไรอยู่นะพ่อปู สวัสดีครับ ผมเอ็กพรเลิศพิพัฒน์รุ่งเรืองนะครับ รับบทเป็นท่านขุนรองปลัดชูครับผม ส่วนการเตรียมตัวนะครับ ก็เนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์พีเรียด ซึ่งมีการ บู๊ต่อสู้ การใช้อาวุธต่างๆครับ ก็ได้มีการฝึกฝนฟิตซ้อมร่างกายตัวเองให้พร้อม ก็เนื่องจากภาพยนตร์ สี่ร้อย นักรบขุนรองปลัดชูนะครับ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ผมได้รับบทแสดงครับ ก็ยากทุกๆฉากครับ แต่ก็ พยายามอดทนแล้วก็ปรึกษาผู้กำกับปรึกษาปะพยับว่าเราควรจะเล่นไปใน ทิศทางไหนจะเล่นอย่างไรครับ ก็ ด้วยทีมงานที่มีคุณภาพครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ส่วนฉากที่รู้สึกว่ามีความยากเป็นพิเศษก็คือต้อง เล่นกับช้างครับ ก็คือเราเราเราไม่สามารถควบคุมเขาได้ ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหน เราไม่รู้ว่าเขาจะมาด้วยน้ำหนักแรงแค่ไหนอย่างยกตัวอย่างเช่นเขาจะต้องเอางวงฟาดมาที่เราครับ เราก็ต้องเอ่อ save ตัวเองโดยการเมื่อเมื่องวงเขามาสัมผัสเรา เราก็ต้อง impact ตัวเองออกไปเลยครับ
แม่พิกุลสบายดีอยู่ดอกหรือ
สบายดีจ้ะพี่พวง แล้วพี่ทับทิมพี่สาวข้าล่ะ เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ หญิงขวัญจิราโบคงค่ะ ในเรื่อง สี่ร้อย นักรบขุนรองปลัดชูนะคะ หญิงรับบทเป็นพี่กุลค่ะ พอได้ทราบนะคะว่าตัวเองได้รับบทเป็นพี่กุล ซึ่งเป็นเมียของขุนรองปลัดชูค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ หญิงก็ได้ไปถามคนเขียนบทค่ะ เพราะว่าตัวของพี่กุลเองนะคะ เป็นตัวที่เขียนขึ้นมาเพื่อเพิ่มอรรถรสในหนังให้มีความสมบูรณ์ขึ้น
พี่กุลจะช่วยพ่อครูดูแลชาวบ้าน และให้ช่วยกันจัดเวรยามดูแลความปลอดภัย กุลเชื่อ ว่าพี่ชู และพี่น้องของเราที่อาสาออกไปต้านทัพ ทุกคนจะต้องได้กลับมาเห็นหน้าพ่อ แม่ ลูกและเมีย
การต่อสู้นะคะบอกว่ายากมากค่ะ เพราะว่าเราได้ทำการซ้อมฝึกซ้อมเรื่องดาบนะคะ มาเป็นเวลา สาม เดือน แต่ว่าพอจะถ่ายจริงเนี่ยตัวพี่กุลเองเนี่ยจะต้องบู๊ด้วยธนูค่ะ ซึ่งในชีวิตจริงไม่เคยจับธนู แล้วก็มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ายากกับเรามากค่ะ แต่โชคดีนะคะที่ได้ ผู้กำกับคิวบูอย่างพี่เป้าปรปักษ์แล้วก็อาจารย์เต้กรมศิลป์ค่ะมาช่วย ก็ทำให้ทุกอย่างออกมาดีค่ะ
สวัสดีครับผมภัทรกิจ พุ่มพิพัฒน์ครับเป็นหนึ่งในผู้กำกับแอคชั่นครับผมของ สี่ร้อย นักรบขุนรองปลัดชูครับ อันดับแรกเลยเราต้องขอกราบขอบพระคุณป๋าพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ ผู้อำนวยการสร้างที่ไว้ใจในด้านทีมงานของพวกผมนะครับของนาฏศิลป์และก็กรมศิลปากรนะครับ เข้ามาซึ่งเราได้เรียนศึกษามาตั้งแต่ต้น โดยได้เรียนวิชามาจากคุณครูสรชัยทรัพย์แสนดีผู้ถ่ายทอดวิชาด้านศิลปะการต่อสู้ ฉะนั้น เรามีการเตรียมงานที่ดีคือเราได้ไปสอน ของกลุ่มคนไม่ว่าจะเป็นคนในศูนย์พระ นะครับสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยกลุ่มนาฏศิลป์แล้วก็สตันทั่วไป พอเรามีการเวิร์กช็อปกันก่อน พอมาทำงานปั๊บ มันง่ายขึ้นเรามีการมีแบ่ง แบ่งโซนในการสอนในการ เรียนในการฝึกพอเข้าฉากเราก็ส่วนนี้เข้ามาประกอบ ฉะนั้นทำให้การคิวบู๊ต่างๆเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไรเลยราบรื่นแล้วก็มีประสบอุบัติเหตุน้อยที่สุด ส่วนที่ยากคือการที่เราบู๊กับ สัตว์ไม่ว่าจะเป็นม้าหรือช้างอันนี้ผมว่ายากเพราะว่าเราจะต้องคอยทั้งระวังทั้งคนด้วยทั้งคมดาบด้วยทั้ง เอ่อเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยตัวช้างเองตัวม้าเองที่วิ่ง ทุกคนจะต้องดูแลตัวเองครับ อันนี้ที่ยาก เอ่อเริ่มต้นเลยนะครับในท่าดาบอัฐมาศสิทธาดาบอัฐมาศพิฆาตศัตรูเนี่ย เราก็ใช้ การปรับการเรียนกระบี่กระบองใช้ท่าดาบมันเลยเป็นการสอดคล้องขึ้นมาระหว่าง การทำหนังในเรื่องนี้กับเพลงดาบอัฐมาศในเรื่อง สี่ร้อย นักรบขุนรองปลัดชูครับ
สวัสดีครับ ผมสาชัยคำชมพู Art Director ครับ location นะฮะในเรื่องของ สี่ร้อย นักรบนะครับ เรามีหลาย location มากครับ มีทะเล มี หมู่บ้าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านของวิเศษชัยชาญนะฮะ แล้วก็ฉากพะเนียดนะครับ เป็นที่คุมขังของ คุณรองปลัดชูนะฮะ ฉากนั้นก็จะเป็นฉากที่ใหญ่พอสมควรครับ เราจะมีการเซตสำหรับที่นั่นนะฮะ เราก็จะเป็นการ MOC ของในยุคของสมัยนั้นด้วยนะฮะสำหรับอาวุธที่ใช้ในการประกอบฉากนะครับ ก็จะมีหอกดาบ ดาบคู่ โล่ดั้ง แล้วส่วนใหญ่อาวุธทุกอย่างป๋าอยากให้เล่นเป็นของจริงหมด ถือว่าเราโชคดีครับ ที่เราได้นักแสดงที่มีความสามารถแล้วเขาเวิร์กช็อปมาเป็นอย่างดี พอเขาได้ถืออาวุธได้น้ำหนักของอาวุธที่จริงแล้วเนี่ยเวลาเขาเล่นเขารู้สึกฮึกเหิม แล้วก็เราก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ผมจะได้ของขลังซึ่งเป็นของจริงของป๋า ก็จะมีตะกรุดมีมีดมีอะไรทุกอย่าง ซึ่งทุกอย่างเป็นของที่มีค่ามาก แต่ป๋าเนี่ยเอามาให้เข้าฉาก โดยที่พอทุกคนใส่ตะกรุดใส่อะไรเข้าไปแล้วเรารู้สึกฮึกเหิมฮึกเหิมเวลาเขาเล่นเวลาเขาอะไรเงี้ยมันจะดูจริงจังไปหมดทุกอย่างครับผม
หนูนั่งขึ้นมาเลยเข้ามาเลย พี่พี่ไปยืนข้างหลัง
สวัสดีครับ ผมเอกพลรัตนาครับ ตำแหน่ง costume stylist ครับ ครับสำหรับในการเตรียมงานแล้วก็เกณฑ์ที่เราใช้ในการ ทำเสื้อผ้าของภาพยนตร์เรื่อง สี่ร้อย นักรบขุนรองปลัดชูนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ ป่านะครับป่าพยัคฆ์คำพันธ์นะครับที่ได้มอบหมายให้ผมนะครับได้ดูแลในส่วนเสื้อผ้าของเรื่องนี้นะครับ เราก็เตรียมงานกันตั้งแต่การทำ research นะครับดูถึงเนื้อเรื่องของภาพยนตร์นะครับลักษณะที่เป็นหนังพีเรียดหนังย้อนยุคนะครับในส่วนของคนไทยเนี่ย จะเป็น part ของชาวบ้านนะฮะเป็น part ของชาวบ้าน ส่วนในฝั่งของอังวะเนี่ยจะเป็นใน part ของราชสำนัก เพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างนะครับแตกต่างกันของสถานะของตัวละคร ในใน part ของชาวบ้านเนี่ยเราก็มองไปถึงว่า เราดูถึงวิถีชีวิตว่าชาวบ้านในสมัยนั้นนะครับเขาจะประกอบอาชีพอะไร ดำรงชีวิตกันยังไงนะครับ เพราะว่าวิถีชีวิตพวกนี้มันก็จะสะท้อนว่า เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ของเขาเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะไหน ในส่วนของผ้าที่เรานำมาใช้เนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็นผ้าในยุคนั้นก็คงจะเป็นผ้าที่เราทำจากธรรมชาติ จะเป็นพวกผ้าฝ้ายเป็นลินินหรือว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ พอเราทำในปัจจุบันเนี่ยพยายามที่จะหา ลักษณะผ้าที่ใกล้เคียงเพื่อที่จะ เอามาทำสีย้อมสีนะครับเพื่อให้ได้ texture ที่ใกล้เคียงมากที่สุด
ก็เรียนตรงๆเลยครับว่าอยากให้ คนไทยเรานะครับ ถ้ายังมีเลือดเนื้อชีวิตจิตวิญญาณของความเป็นไทยนะครับนะฮะอยากให้ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้คนไทยเราครับจงรักภักดีต่อชาติศาสตร์กษัตริย์ รักแผ่นดินเกิดแล้วก็มีความรักมีความสามัคคีทุกวันนี้ถ้าไม่มีวีรบุรุษเหล่านั้น เราคงไม่มีแผ่นดินให้ลูกหลานอยู่เท่าทุกวันนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมลองไปชมดูครับ
หนัง สี่ร้อย นักรบขุนรองปลัดชูนะครับเป็นหนังพีเรียดย้อนยุค ผมอยากให้คนไทยทุกคนได้ไปชมหนังเรื่องนี้ครับเพราะว่าทีมงานนักแสดงทุกคนมีความตั้งใจนะครับ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับขอบคุณครับ
โอ้ขุนรองปลัดชูแห่งเมืองวิเศษชัยชาญผู้เกิดในแผ่นดินอโยธยาผู้ขอประกาศให้ฟ้าดินจงรับรู้ว่าจักขอซื่อตรงจงรักภักดีต่อแผ่นดินอโยธยาไม่มีวันเสื่อมคลายตราบจนชีวิตของกูจักหาไม่
พวกเจ้าทั้งหลายจะได้ฟังคำสวามิภักดิ์ต่อข้าจากปากของเจ้าขุนรองปลัดชู